สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันกับเกม Path of Exile 2 นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ build หมี Druid ที่ผมเล่นตั้งแต่ช่วง Leveling ยันช่วงลง map เลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกที่เราผ่านชายหาดมานะครับเราจะได้เป็นอาวุธที่ชื่อว่า Talisman หรือว่าเครื่องรางนะครับถ้าแปลเป็นไทย ซึ่งอาวุธเนี่ยมันจะนับเป็นอาวุธ two hand weapon นะครับหรือว่า 2 มือนั่นเอง พอเราไปใส่แล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถใส่อาวุธอีกข้างหนึ่งได้ ซึ่งถ้าใครอยากใช้ spell ด้วยก็ให้ไปหาเป็น staff
If you must.
หรือว่า wand ก็ได้นะครับเอามาใส่
Fine.
ซึ่งเราจะสามารถแปลงเป็นคนสลับกับหมีได้นะครับ อย่างต่อมาเราจะได้เป็น skill Volcano นะครับ อันนี้จะเป็น skill ตั้งแต่ช่วงแรกที่มันให้มาเลย ส่วน skill ที่ได้จาก Uncut Skill Gem Level 1ให้เราแลกเป็น skill นี้นะครับ Furious Slam ซึ่งไอ้ skill Furious Slam เนี่ยมันจะเป็นการทุบพื้นลงไปหนึ่งที แบบนี้ ซึ่งมันจะเอาไว้เคลียร์มอนแล้วก็ฆ่าบอสด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราจะต้องหา Support Gem ที่ชื่อว่า After Shock นะครับ อันนี้สำคัญมาก ซึ่งไอ้ After Shock เนี่ยมันจะเขียนบอกว่ามีโอกาส 35%ที่จะทำให้ทุบพื้นอีกรอบหนึ่ง แต่ปกติก็คือทุบรอบเดียวเห็นไหมนี่มันก็จะมีเพิ่มงอกขึ้นมาอีกรอบ ซึ่งมันก็เหมือนกับการ double damage ไปเลย ส่วน Support Gem อันที่ 2 เราจะหาเป็น Fist of War ซึ่งไอ้ Fist of War เนี่ยมันจะทำให้ทุบแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มันก็จะมี cooldown ประมาณ 4 วิมันก็จะใช้ได้ใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งเวลาทุบก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ วิธีดูว่ามันพร้อมใช้หรือยังก็คือมันจะเป็นสีฟ้ารอบๆตัว skill นะครับ พอเราทุบไปมันก็จะเป็นเหมือนคริสตัลสีเขียวขึ้นมา แล้วถ้ามันเบิ้ลอีกก็จะยิ่งแรงมากๆ ส่วน Basic Attack นะครับ เราก็จะต้องใช้เป็น skill หลักช่วงแรกอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะต้องตีเพื่อเอาค่า rage นะครับ ซึ่งค่า rage เนี่ยมันจะทำให้เราตีแรงขึ้น แล้วก็เอาไปใช้กับ skill อื่นๆของหมีนะครับ เพราะว่าเวลาเราไล่ skill หมีเนี่ยมันจะใช้ rage ด้วยเห็นไหมถ้าเรามาไปชี้มันก็จะมีบอกว่าใช้กี่ rage ซึ่ง skill ทุบเนี่ยใช้ทั้งหมด9 rage ช่วงแรกเราจะมีประมาณสัก20 rage มั้ง พอเราตีธรรมดาไปเนี่ยเดี๋ยวผมแปลงเป็นหมีก่อน ช่วงที่เราตีธรรมดานะครับ มันก็จะได้ rage มาด้วย เราตีเพื่อเอา rage อยู่แล้ว รวมถึงเราจะใส่ support gem ที่ชื่อว่า Rage นะครับ จะทำให้เราได้ rage มากขึ้นต่อฮิต ก็จะทำให้ rage มันเต็มตลอดเวลานั่นเอง อย่างต่อมานะครับในช่วงประมาณเวล 20 กว่านะครับ เราจะแลกเป็นสกิลFerocious Roar นะครับ Ferocious Roar ก็คือมันจะคำราม แล้วก็จะทำให้เราตีแรงขึ้น แล้วก็เหมือน break armor ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้น สกิลนี้ เห็นไหมแล้วก็เราจะได้ Endurance Charge ด้วย ซึ่ง Endurance Charge เนี่ยจะทำให้เราได้ Defense Global Defense นะครับ 18%มันจะไป combo กับ Aura นี้ที่ชื่อว่า Charge Regulation นะครับ 18% more defense ในขณะที่เรามี Endurance Charge อยู่ ซึ่งอันนี้จะทำให้เราถึกขึ้นตายยากขึ้นนะครับ ส่วนออร่าอันแรกที่เราควรจะเลือกมาก็คือ Hero of Ash นะครับ ซึ่งจะเอามาเคลียร์พวกเคลียร์มอนนั่นแหละ เวลามอนตายมันก็จะระเบิดไปโดนมอนรอบๆด้วยนะครับ รวมถึงจะติด Ignite ด้วย แล้วก็สกิลไฮไลท์ช่วงตอนท้ายนะเอาไว้สำหรับฆ่าบอส ซึ่งมันจะได้ประมาณช่วงของเวล 52 นะครับ ซึ่งจะเป็น Uncut Gem level 13 ซึ่งพอเราได้สกิลนี้มาเนี่ยจะทำให้เราแบบชีวิตดีขึ้นมากๆนะ เพราะว่าเวลาฆ่าบอสอะไรนี้ก็คือแป๊บเดียวตายหมดเลย เวลาเรากดไปก็จะเป็นการเรียก Meteor ลงมาเรื่อยๆนะ เป็นเวลา 15 วินาที รวมถึงเราจะได้ Extra Fire Damage นะซึ่งทำให้สกิลของเราเลยเนี่ยแรงขึ้น เพราะว่าสกิลของ Druid มันจะเป็นธาตุไฟอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ออร่าที่เหลือนะครับ ผมก็แนะนำเป็นอันนี้ Time of Need นะครับช่วงแรก มันจะทำให้เราได้ heal เพิ่มขึ้นแล้วก็ remove curse ให้เราด้วย รวมถึงสถานะธาตุด้วยนะครับ อย่างเช่นพวก Ignite พวกพิษหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถลบได้ หรือว่าช็อคก็ได้นะครับ ส่วนสกิลที่เหลือเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อันนี้เอามาลองใส่ดูเฉยๆ อย่างเช่นสกิล Fury of the Mountain นะครับ ซึ่งจะเป็นการตีแล้วก็จะเป็นพื้นไฟออกมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราจะใช้ combo กับสกิล Furious Slam นะครับ แบบนี้ แล้วพื้นมันก็จะติดไฟออกมา ส่วนอีกสกิลหนึ่งจะเป็นเหมือนสกิลแบบ mobility มากกว่านะเอาไว้แบบวิ่งไวนะครับ ชื่อว่า Rampage นะ ก็จะพุ่งไปเรื่อยๆ มันจะวิ่งไปเรื่อยๆจนกว่า rage เราจะหมด พอเรา rage หมดเมื่อไหร่มันก็จะหยุดวิ่งนะ ซึ่งเอามาใช้เป็นสกิลเคลื่อนที่ได้ แล้วก็มี damage ด้วย ส่วนพวก support gem มันอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำลงใน Max Roll ให้นะครับ แล้วก็รวมถึง Passive Tree ด้วย แต่ผมจะพูดถึง Passive Tree นิดนึงแล้วกัน ซึ่งช่วงแรกเนี่ยเราจะ เริ่มจากตรงนี้อยู่แล้ว เราก็จะอัพแต่ node damage เลย เห็นไหม spell damage แล้วก็ได้ attack damage คู่กันเลย อัพมาเรื่อยๆ แล้วเราก็อัพประมาณถึงช่วงตรงนี้ node นี้นะครับ แล้วผมก็จะเริ่มอัพมาข้างล่าง อัพ node พวก two hand weapon นะครับ มันจะทำให้เราได้ stun build up ด้วย ซึ่ง skill ของ Druid เนี่ยมันทำให้บอสล้มง่ายมากๆนะครับ คือทุบทีเดียวก็แทบจะล้มแล้วนะ ไม่เกิน 2 ทีคือบอสล้มแน่นอน แล้วพอยิ่งบอสล้มนะ มันก็จะโดน damage แรงขึ้นไปอีก เพราะว่ามันจะมี passive ที่เราอัพอยู่แล้วนะ เวลาบอสล้มก็จะโดน damage แรงขึ้น จะเป็น อันนี้ เห็นไหม50% damage against immobilized enemy นะครับ while shape shift ก็คือ shape shift เนี่ยก็คือตอนเราแปลงร่างนั่นแหละเขาเรียกว่า shape shift นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็น node damage ทั้งหมดเลยทำให้ build เนี่ย damage มันแรงมาก แล้วก็ เคลียร์ค่อนข้างดีเลย เพราะว่า skill หมีมันกว้าง ส่วน passive อื่นๆนะครับ หลังจากที่เราอัพข้างล่างมาหมดแล้วเนี่ย เราก็มาอัพตรงกลางต่อ ก็จะเป็นพวกเพิ่ม maximum rate นะครับ ยิ่ง rate เยอะยิ่งดีนะครับ ยิ่ง rate เยอะก็ยิ่งตีแรงรวมถึง มันจะไป combo กับAscendancy อันนี้ด้วย ซึ่ง Ascendancy แรกที่เรา ควรจะเลือกนะครับก็คืออันนี้ เพื่อเป็นทางผ่านไปอัพอันนี้ต่อนะครับในวงกตที่ 2 ซึ่ง key หลักจะเป็นในช่วงของวงกต2นะ เพราะว่าเราอยากได้แค่ node นี้นะครับ node นี้มันจะทำให้เราได้ maximum rate 7 7 อัน แล้วก็จะทำให้ rate เราไม่มีวันลดนะครับ ซึ่งปกติถ้าเราไม่มี node เนี้ย rate มันจะลดลงเรื่อยๆ แต่พอเราอัพ node นี้เข้ามาเนี่ยเห็นไหม rate มันจะอยู่นิ่งตลอดเวลาไม่มีวันลด ก็คือ 84 เท่าเดิม damage มันก็จะอยู่อย่างนี้ตลอด ซึ่งมันก็จะเป็น node ที่ มี Impact กับคลาสนี้มากๆนะครับ ส่วนวงกต3เราก็จะเลือกเป็น Wisdom of the Magi หรือว่าจะเอาเป็น Reactive Growth ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้แบบถึกๆ ตายยากก็เลือกเป็นอันนี้ก็ได้นะ ใน วงกต3หรือว่าจะเอานี้ก็ได้ถ้าอยากได้เป็นพวก damage ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้พวก rune เนี่ยมันมี mod พิเศษเพิ่มขึ้นมาเห็นไหม ลองสังเกตดูจาก บรรทัดล่างเห็นไหมถ้าเรามาไปชี้มันก็จะบอกว่า increase effect of fully broken armor ก็คือจะทำให้เรา ทำให้มอนมันเกราะแตกได้ง่ายขึ้นนะครับ 40% แล้วก็ถ้าเป็น rune ของพวกเพิ่ม armor เพิ่มหลบมันก็จะได้เป็น maximum life ครับ เม็ดละ 20 2 ลูกก็เป็น 40 ไม่ใช่ดิ เม็ดละ 10 ก็คือ 2 ลูกก็เป็น 20 ประมาณนี้ ส่วนอาวุธเนี่ยเราจะเน้นเป็น level skill นะครับ all melee แล้วก็พวก flat damage นะไม่ว่าจะเป็น flat ธาตุ cold fire lightning หรือว่า flat กายภาพ physical นะครับได้หมดเลยนะครับ ขอแค่เลขเยอะก็พอ ถุงมือก็เหมือนกันนะครับ ขอเป็น level skill สร้อยก็ level skill นะครับ ส่วน base ที่เราจะเล่นก็จะเป็น base armor นะครับทั้งหมดเลย ถุงมือเสื้อรองเท้าแล้วก็หมวกนะ หา armor ให้ได้เยอะที่สุด รวมถึงถ้าหา mod บรรทัดล่างสุดได้ก็คือ mod นี้เห็นไหม Armor also apply to elemental damage ก็คือเกราะที่เราได้มาก็จะมีผลกับ damage ธาตุด้วย ก็จะทำให้โดน damage ธาตุเบาลง ส่วน charm นะครับเราจะใช้เป็น charm กัน stun แล้วก็ frozen นะครับส่วนอีกอันหนึ่งนี่แล้วแต่ว่าชอบอะไรนะครับ ถ้าไม่อยากโดน poison ก็หา charm กันพิษ ถ้าไม่อยากโดนติดไฟก็ ignite อะไรพวกนี้ครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับbuild Druid หมีนะครับ ไม่มีอะไรมากแล้วก็เล่นง่ายนะครับ skill ตีก็มีแค่ Basic Attack แล้วก็ skill ทุบพื้น ส่วนช่วง end game เราจะได้ skill นี้มานะเอาไว้ฆ่าบอสได้เลย หรือว่าเคลียร์ map ก็ได้ ซึ่งตอนนี้ damage ผมเนี่ยจะเห็นว่าประมาณ57,000ถึง60,000นะถ้าเราทำซึ่งแบบโคตรเยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีshowcase นะให้ดูก่อนเปิดคลิปนะน่าจะได้เห็นกันละ ซึ่งมันตีแบบตีบอสแบบวิดีโอหายได้เลยแรงจริงนะวันนี้ อย่างหนึ่งนะที่ผมลืมบอกไปนะสำหรับช่วงแรกนะครับ support gem ที่เราจะต้องแลกในช่วงเลเวล1ก็จะเป็น Rapid Attack แล้วก็ Rage เพื่อเอามาใส่ให้กับ skill Basic Attack ของเรานะครับก็คือคลิกขวาแบบนี้ ส่วน skill หากินของเรานะครับ เราจะใช้เป็น After Shock ก็คือโอกาสเบิ้ล2ที แล้วก็ Fist of War ก็คือ boost damage ให้ skill นี้ประมาณนี้ 2 อย่าง ถ้าเรามี 3 ลิงก์เราก็ไปหา Rapid Attack แล้วก็ Haste นะครับ อันนี้จะเป็น 4 ลิงก์ ส่วนที่เหลือลองไปดูตาม macro ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำไว้ทีหนึ่ง ก็จะมีประมาณนี้สำหรับช่วงการเลือก skill gem นะครับ ก็สำหรับใครที่แบบมีคำถามหรือว่าอยากดูผมเล่นว่าเล่น build นี้ยังไง ก็สามารถมาดูได้ที่ไลฟ์ใน YouTube เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ